ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ทุกๆคนเด้อครับ ตอนนี้กำลังเรามา
มุ่งหน้า
วัด
ไม่ใช่วัดอาสม
เรามาอาสมฤาษีนะครับ
ฤาษี เณรนพคุณ
มาอาสม
ฤาษีเณรนพคุณ
ฤาษีนะครับเณรนพคุณ ตำ
บางไทรใหญ่
บลโพแตงนะครับอำเภอสามโคก
จังหวัด
ตำบลโพเต้งเลย
นะครับ
ทางเข้ายาวเหยียด
ทางเข้านี่โอ้โหรถติด
คนเยอะ
3 กิโลพี่น้อง3 กิโลยังไม่นั่นเลยนี่รถติด3 กิโลคิดดูดิ นี่ครับยังไม่ถึง <laughs> ประมาณอีก3 กิโลแต่รถติดยาวมากเลยครับ
ไม่ถึงกิโลเดียว
เป็นวันนี้เป็นวันพระด้วยวันอาทิตย์ด้วยวันหยุดนะครับคนมาเยอะ มาขอโชคขอลาภพี่น้อง
เดี๋ยวก็บอกเขาเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู
ครับ นะครับ
บริเวณ
ไปถึงเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ว่าคนเยอะประมาณไหน
ทอดกฐินให้ต่อ
ที่มาขอโชคขอลาภ
ก็ถึง
พอได้ปุ๊บเขาก็มาแก้บนกันครับ คนมาแก้บนก็เยอะคนมาขอพรขอโชคขอลาภก็เยอะนะครับ
รถตู้มาได้
ฤาษีนะครับฤาษีนะครับฤาษีเณร
นพคุณ
พุทธคุณนะครับ
พุทธคุณ
พุทธคุณนะครับ สามโคกครับอำเภอสามโคก ไกลครับ มาไกลอยู่ครับ กำลังรอ
รถตู้ก็มา
ยาวอยู่ข้างหลังก็ยาวไปถึงถนนใหญ่นู่นครับ
คนรถตู้มา
ไกลมากครับ ไม่ใครเยื่อนเลยพี่น้อง ไม่ใครเยื่อนเลย ครับ เป็นแบบ บ้านๆเราบ้านอีสานบ้านเฮาแหละครับคือไอ้ลักษณะ บ้านเฮาเลยครับมันเป็นออกมา อีสานบ้านนาลักษณะนี้แหละครับบ้านๆมีปงมีปลามีนามี
แม่อันนี้แค่แต่ได้
อิ่มอยู่
หยังครับมีข้าวกันครับ
ก็มาสิ
มักแต่มันอิ่มอยู่จะให้กินที่ไหน
เห็นหน้าคือบ้านเฮาแหละครับ
ก็กินจนหมด ก่อน
กินเลยกินเลย
ครับ คน
คือเด็กเขา
ออกก็เยอะครับคนเข้าก็เยอะ
มีเรืออยู่ในน้ำนะคุณไหมอ๋อย
ครับนี่ครับ
คุณนะ
ไอ้ของไอ้นี่ครับ
เส้นบ้าน
ของเซ่นไหว้นะครับเป็นน้ำแดง
น้ำแดงถวายกุมาร
ถวายกุมารเป็นน้ำแดงนะครับ
วันหลังเราค่อยซื้อมาจากบ้านเราเนาะมาเนาะ
ครับ
ครับมันจะถูก
ใช่นี่มันแพงไปเนี่ย
อืม เนี่ยออกก็เยอะเข้าก็เยอะ
120
แต่ส่วนมากเรามาไหว้ก่อนคือเรามาไหว้ขอไง
อืม
ที่ถ้าเราได้เราก็มาแก้บนเลย
ก็ครั้งแรกครับที่มานี่ครับเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่มา
ดูรถดิ
นะครับ ดูรถเข้ารถออกคนเยอะมากเลย
ระวังนะ ตกล่องนะหายมือ
ครับ
มัวแต่ไลฟ์สด
อืม
รถไม่ขยับเลยครับ
ไม่ขยับเลย คือไอ้ตอดไปเรื่อยๆไหมพี่น้อง <laughs> ตอดไปตอดไปครับ
ถ้าจักรยานก็แป๊บเดียว
เออได้ทีละคืบทีละคืบนี่ครับเออ บ้านนอกบ้านป่าเนี่ยครับ บ้านๆเลยแหละไอ้ ทุ่งนอกทุ่งนานะครับ ข้างซ้ายเป็นคลองน้ำ ข้างขวาก็มีแต่คลอง <laughs> ใครไม่เคยมาก็นะครับเชิญนะครับ แวะมาดูมาชมกันนะครับ
อืม
แวะมาขอพรกันนะครับใครไม่เคยมานะครับ นี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ
บางคนก็เดิน รถเยอะ ขี้เกียจรอ
เข้ารถเรา
เขาจอดไว้ข้างนอกไงแต่เราคง
อ่า
เดินไม่ไหวหรอก ไม่รู้เข้าไปจะมีที่จอดรถหรือเปล่า
มีแต่ผู้เฒ่า
มีบริเวณจอดรถกว้าง
อืม
เขาเป็นคนเข้าไป บางคนก็ขี้เกียจนี่ไงก็จอดอยู่นี่แล้วก็เดินไป
อืมใช่เขาจอดในลานเมื่อกี้เห็นไหม เออ ลานกว้าง โอ้นี่ครับเบิ่ง ต้นกฐินเนี่ยโอ้เห็นไหมครับ
ราคาจิต
นี่พระกฐินหน่อย <laughs> ลายดกคัก ปลากงปลากล้วยพี่น้อง มันซ่อนอยู่ครับ ธรรมชาติเลยครับนี่ นี่ครับเดินไปเขาจอดรถข้างนอกไกลครับไกลอยู่แต่ว่า มันคงติดนานอ่ะก็เลย บางเขาก็เดินไปครับเดินไปเยอะเลย ครับ ไป คุณพี่น้องเอ้ยฮอดยามใดเนาะ ยามใดก็ยามนั่นแหละเนาะ ใจมันรักครับใจมันรักครับ
ไม่ใช่เทมรัก อยากรวย
มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วก็ต้องสู้ครับ
เขาอยากรวย เขาอยากรวยเขาเลยมาขอพร
สู้ครับ มาขอพรครับ ขอโชคขอลาภ
คุณอ่ะ
อ๋อ
เที่ยเพิ่นให้
ว่า
เขาขี้
เฮาเนาะ
แล้วบางคน
เกียจรอแล้วเขาก็ลงแล้ว
ลงดูดบุหรี่แม่ว่าเนี่ยคนเนี้ย ถือซองบุหรี่ลงมา
ไกลมากเลยครับ โอ้ มาจากทั่วสารทิศใช่ไหม มาหา
ใช่ใช่
คนมาจากทั่วสารทิศนะครับ เพราะไอ้วัดนี้ขึ้นชื่อครับ
อาสมบ่
ครับ
อืม
แม่นวัด
อาสมครับฤาษีนี่ขึ้นชื่อเลย เณร พุทธคุณครับ
นพคุณ
พุทธคุณนะครับพุทธคุณนะครับ
ว่ะ นพคุณหรือนพคุณ
ครับ
พุทธคุณ พุทธคุณ ดูดิคนเดินมาเต็ม
ครับของแท้ครับเรารู้จริงนะครับ
บางคนที่เกียจ นี่ก็จอดฝากรถไว้
เสียงมึงทางหูดากกูเบิดเลย เออรู้จริง
เพราะว่าไอ้
จะเดินไปบ่ล่ะ
เพิ่นดังเลยครับดังทั้ง TikTok แน่ทั้งไอ้ YouTube เนี่ย
หือ
ครับ
จะเดินบ่
ครับ เพิ่นดังครับ
ว่า บ่เดินดอก
ดังมากเลยเพราะว่า คือไอ้ ให้โชคให้ลาภครับทางโชคลาภครับ
เดินก็ไกล
กัน
ครับ
อยู่ดิ
เขาเลื่อนแล้วเดี๋ยวเขาเลื่อนแล้ว
ครับวัด ทั้ง
เดินก็ไกล
ครับ
ถ้าเป็นจังหวะจังหวะไปละขั้น
อยู่ เกือบ
คนงั้นคนมาดู
กิโล
คนเยอะมากเลยครับโอ้ยรถ
มาสักการะบูชา
มา
ก็ว่าไป
มากราบไหว้ขอพรนั่นแหละครับเป็นฤาษีอาสมฤาษีครับ
บอกแล้วนะ
เบิ่งเด้อไอ้รอเบิ่งครับสิถ่ายทอด สดให้เบิ่งครับ
โอ้ยมาหาเลยเก็บไว้ทีนี้
อ้าว
อืม
ยอดกฐินมันจะเสียง นี่ข้างหน้ามีแต่วัดเนี่ยไว้
นะครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ครับ
อืม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
อีก600 เมตรเองมันจะถึงแต่เราว่า
ไม่มัน
อีกกิโลหนึ่งครับถึง
รถมันเบียดกันไงมันแคบด้วย
600 อืม
พูดขี้เล็กแล้วบ้าง
ทางแคบทางแคบพี่น้องเอ้ย
เออนี่ต้องยอดจังเสียนี่เขาเจ้าบักลงตัวนี้
ครับอีก
มีคนลง
อ๋ออีก 600 เมตรครับถึงแล้วครับ
ปิดร้าน
เอาครับเดี๋ยวรอดูรอชมเด้อครับสิได้ ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ
อืม
ขังไปถึงไปฮอดจอดถึงในอาสมครับ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อครับ
ห้องน้ำ5 บาท
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ขนาดห้องน้ำก็ 5 บาทเลย
ครับสวัสดี สวัสดีครับ